สวัสดีค่ะ ก็มาวันนี้มาไลฟ์สดนะคะ มาบ้านหลานเด้อวันนี้ จะมาไลฟ์สด กันนี้กำลังจะทำเย็นตาโฟกันนะคะนั่นหลานหลานเดี๋ยวหันกล้องแล้ว
โอ้โห สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามันไม่ไปเดี๋ยวนะ นี่นี่
สวัสดีค่ะ
อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะคนหลาน
อ้วนท้วนสมบูรณ์
แต่ก่อนในพ่อเดี๋ยวนี้อ้วนอ่ะนี่นะคะกำลังเมื่อกี้ปั่นเมื่อกี้กล้องอีกอันนึงมันไม่มันไม่ไอโทรศัพท์อันนั้นมันไม่ทำงานจ้ะก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นอันนี้เนาะ นี่กำลังจะทำน้ำอะไรนะน้ำเย็นตาโฟนะคะเนี่ย ที่แดงๆใช้ใช้อะไรนะลูสปีด ไอผักที่มันเป็นสีแดงบ้านเราอะแล้วก็เต้าหู้ยี้ปั่นปนกันแล้วก็ใส่ ใส่พริกนะคะ ปั่นไปด้วยแล้วเดี๋ยวจะใส่จะเติมอะไรนะน้ำส้ม นี่ค่ะผัก ผักเย็นตาโฟ เอ้ยผักแล้วก็เส้นนะคะนี่เครื่องเย็นตาโฟอยู่นี่ค่ะ วันนี้ขอไลฟ์สดนะคะแล้วนี่ก็เป็นปลาหมึกค่ะปลาหมึกที่เคย นั่นไว้เนาะแล้วเดี๋ยวจะมาปลาส้มของน้องบุตรนะคะ ปลาส้มของน้องบุตร เดี๋ยวจะมาชุบแป้งทอดมามาดูกันนะคะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน วันนี้ไลฟ์สดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ มาทางนี้กัน จะลองลองดูเด้อเพื่อนๆอย่าว่ากันเด้อจ้ะเอาเอากล้องกล้องเอา อ่ะได้ละ อย่าว่ากันเด้อค่ะ ลองดูนะยังไม่ได้เลยเดี๋ยวเอามา ต้องให้เห็นด้วย อืมเนี่ยนะมันชอบกวนเงี้ยกล้องอ่ะ
อืมหอม
เอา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 โอ้ยตายตายตาย ตายตายคนว่าตายเอาไปหันไปนู่นแล้ว โอ้มาทางนี้เอากล้อง เอาธรรมชาติสร้างสรรค์ ไปแล้วกล้อง ไปไหนก็ไม่รู้ ไปแล้ว มาทางนี้โอ้ตายตาย
ปิด ปิดก่อนได้ไหม
ตายตาย ปิดไม่ได้ที่มันกำลังไลฟ์อยู่เอานี่เดี๋ยว ขึ้นหน่อยนึง คนไม่เป็นไรแล้วมั้ง
เวียนหัว
เวียนหัวเลยคนดู
เวียนหัว เวียนหัว
คนดูเวียนหัวเลย
คนดูคนดูไม่กินเหล้าก็เมาได้นะ
เออ โอ้ตาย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 กล้องฉัน โอ้ย โอ้ยโทษเด้ออ้าวปิดก่อนเด้อค่ะไม่ไหวค่ะแบบนี้ เอ็นก่อนเอ็นก่อนอืม ตาย
เราทำเพราะว่าอันนี้มันหมุนไวหมุนง่ายใช่ไหม